ดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม เก้าสิบเก้า วันในป่านี่แหละทุกคน ก็อัปเดตแล้วนะสำหรับอีเวนต์ในรอบนี้แล้วก็อีกวันถัดไปจะมีการแจกเจ้านี้ด้วยทุกคน น่าจะเป็น ยู จี ซี นะ ดี แอล ซี เหรอทุกคน <laughs> เขาแจก ดี แอล ซี ตุ๊กตาเจ้ากวางนะ ก็มากันทุกคนที่ทาง Official นะเผื่อเขาแจกของฟรีใครได้ตุ๊กตาเจ้ากวางนะ มาเราไปดูอัปเดตกันดีกว่าอัปเดตรอบนี้จะมีอะไรกันบ้าง เออผมหา random เข้าโหมดก่อนครับ เต็มทุกที่เลย ว้าวรอบนี้เข้าง่ายเหมือนเดิมนะทุกคนไม่มีอะไรเลยครับ กดเข้ามาง่ายๆอย่างนี้เลย เก็บของรอแอดมินเขาแจกของทุกคน โอ้มาถึงเขาแจกน้ำมันเลยครับผมกี่ถังวะเนี่ยเขาให้อัพเลยนะทุกคน มาถึงให้อัพแคมไฟเวลหกเลย อือใส่เข้าไป น่าจะหกแล้วมั้งหกล้ม โอ้เขาแจกเหล็กครับผมทุกคน แจกเหล็กอีกแล้ว ไปทำอะไรนาฬิกาหรือ มีแต่เหล็กไม่มีไม้เหล็กมาแล้วละไม้ก็ต้องมานะทุกคน น่าจะมีไม้ตามมาไม่ช้าเนี่ยแล้วมาจริงด้วย แจกไม้ต่อครับผมอ้าวเขาแจก ray gun ทุกคน แต่ผมมีอยู่แล้วว่าดี ray gun แจกทำไม มี เอฟ ซี ทวงแอดมินครับผมทำไมไม่ให้ปืน ray gun แอดมินสงสัยเขาอยากเอาไปใช้ ray gun อยู่เหมือนเดิมทุกคน ใช้แบบประหยัด เพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะทุกคน ray gun ของแอดมิน มีแต่แจกขวานแอดมินมาให้ใช้ นี่เขาก็แสกเอ้ยเสกเค้กไม่เลิกเลยไม่ใช่แสก คุณต้องการอะไรพี่ชายแอดมินเอ็กอยากได้ปืนแอดมินอะไม่อยากได้ขวานแล้วตอนนี้ทุกคน ผมอยากได้ปืนแอดมินมาใช้บ้างเขาจะเขาจะแจกขวานแอดมินอีกแล้ว Giant Sack is coming Giant Sack มาทุกคนเขากำลังจะแจก Giant Sack ไหน Giant Sack ผมมาแล้วเป่ายี่ห้าเรียบร้อยครับผมสองดาว แล้วก็น้ำมันมาต่อแอดมินแจกสเต็กครับผม แล้วก็ diamond ยี่สิบเม็ดที่จะมาในตอนท้ายเหมือนเดิมทุกคนถ้าสเต็กดินเนอร์มา เย็นนี้กินสเต็กครับผมไม่ใช่เย็นนี้เที่ยงคืนนี้กินสเต็กทั้งหมดกี่จานเนี่ยแปดจานนะรวมกับตรงไม้อีก แต่ต้องเอาไม้ออกก่อนครับแปลงไปแล้วก็หยิบสเต็กมา โอ้สิบจานนะผม เฮ้ยอุกกาบาตมาทุกคน แจกกล่องแดงครับผมสองอันสองกล่องดูซิจะได้อะไร ขอ shotgun ได้ไหม shotgun แล้วได้จริงด้วย shotgun อีกกล่องหนึ่งได้อะไร กล่องนี้ได้เป็นอู้เกราะสะท้อนโอ้โหของดีทั้งสองเลยทุกคนได้เกราะสะท้อนกับ shotgun มาพร้อมกันเนี่ย ผมได้อาวุธโหดสุดในเกมทั้งสองชิ้นเลยครับ ว้าวแอดมินแจกเอ่อ hammer มาครับผม hammer ไว้แสกเค้กทุกคนโอ้แจกเลื่อยครับผมเลื่อยมามีเลื่อยมาเลื่อยจากขวานกลายเป็นเลื่อยแล้ว ทิ้งไม่ได้ด้วยเอ้ยทิ้งได้นี่เออใช่คนผมยังสงสัยตรงนี้อยู่เลื่อยเราทิ้งได้นะแต่ถ้าเป็นขวานแดงทำไมเราทิ้งไม่ได้ผมงงมาก <laughs> งงกับระบบเกมครับผมอุ้ยแจก pumpkin ของฮาโลวีน pumpkin pumpkin โอ้ pumpkin เต็มป่าเลยครับผมจะแจกทำไมนี่ จี เอ็ม มอง pumpkin มาให้ครับผมยี่สิบห้าอัน pumpkin เหมือนเขาจะมีเครื่อง speed มาแจกทุกคน โอ้เครื่อง speed มาครับผม speedrun วิ่งเล่นเลย วิ่งวิ่งเหมือนการกด shift จะไปทำให้มันวิ่งเร็วขึ้นนะทุกคนแล้วแจกอะไรวะเนี่ยแจกจี้เต็มเลยจี้ของลัทธิแจกมาเยอะมากให้ทำอะไรอ่ะแจกมาเยอะขนาดนี้ โอ้เอเลี่ยนเฉดมาทุกคน spawn กล่องเอเลี่ยน ต่อหน้าต่อตา ได้อะไรกัน โอ้ได้เกาะเอเลี่ยน แต่ผมมีเกาะนี้อยู่แล้วอะดิ ถ้าเราเล่น เอ่อ เห็นหลายคนทักมาพี่ครับเกาะเอเลี่ยนมันอ่อนกว่าเกาะหนามนะครับ ที่ตอนนั้นผมเลือกเกาะเอเลี่ยนเพราะว่าเราเป็นอาชีพไซบอร์กนะทุกคน เพราะไซบอร์กมันมีความสามารถที่เชื่อมกับเกาะเอเลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าถ้าใส่เกาะเอเลี่ยน ดีกว่าใส่เกาะสะท้อนนะ ถ้าเล่นอาชีพเอเลี่ยนก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้เล่นอาชีพเอเลี่ยนหรือว่าไซบอร์กก็ใส่เกาะนี้ไปเลยทุกคน เกาะเออเกาะสะท้อนเนี่ยใส่ไปเลย โอ้โหเขาแจกไม้อีกแล้วทุกคน แจกไม้ไม่เลิก สองต่อสามต่อละ กองทัพไม้ครับผม เก็บเข้าเครื่อง แล้วเหล็กก็มาอีก อือหือทรัพยากรล้นล้นก็ drop ดาบไฟมาให้ใช้ Inferno Diamond ห้ากำลังมาทุกคน โอ้จะแจกห้า diamond แล้ว ดาบไฟ ผมมีดาบไฟ กระต่ายเนื้อมากินซิ ดาบไฟเผากลายเป็นเนื้อสุกซะ นี่เผาได้เปล่า เผาเนื้อสดๆไม่ได้คน ครับจริงเราควรเอาดาบนี้ไปจี้เนื้อได้นะ แบบแล้วก็กลายเป็นเนื้อสุกอะควรทำได้ สงสัยไม่ได้สมจริงเกินไปเขาเลยไม่ทำ พรุ่งนี้เขาได้แจกของเล่นทุกคน ใครอยากได้ของเล่นตุ๊กตาเจ้ากวางที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะ ไปรอได้พรุ่งนี้ เป็นตุ๊กตาเจ้ากวางไม่ใช่ ยู จี ซี นะ น่าจะเป็นของเล่นจริงๆในชีวิตจริงนะทุกคน เป็นตุ๊กตาเจ้ากวาง ใครอยากได้ แอดมินเขาก็หาวิธีสร้างรายได้เพิ่มมาเนาะ ขายตุ๊กตาหน่อย <laughs> ที่ผมโปรโมทให้เกมนี้เลยครับ ไปซื้อกันเยอะๆนะครับ สนับสนุนเกมก็เก้าวันนะ ตอนกลางคืนฟักทองเราจะเรืองแสง แต่ตอนเช้าจะไม่เรือง อืม โอเคผู้ชมเขาแจกกล่องแดงอีกแล้วในเพจผม ผมรอเพชรเนี่ย เหมือนแอดมินอะฟิวรอบนี้เงียบมากทุกคน แทบไม่มีอะไรเลยนะ ผู้สร้างเขาไม่รู้จะเอามุกอะไรมาใส่แล้วมั้ง ก็เลยเงียบหน่อยทุกคน เพราะอัปเดตมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอะเนาะ ต้องรอครับผม รอเพชรมาแจก แจกกล่องแล้วผมได้รอดชิลมากล่องแดง แล้วใครเอาหนังหมีไปทิ้งไว้ตรงนี้ เออ หมีกำลังระบาดที่ญี่ปุ่นเลยเฮ้ยช่วงนี้ เรามาแต่งตัวกันหน่อยดีกว่า รอบนี้ผมจะเป็น trader เฮ้ย trader เราเคยเป็นแล้วใช่ไหมทุกคนนี่เคยเป็นแล้วแต่ว่าเท่ดีนะชุด trader ใส่กับกอนนี้โคตรเข้า เป็นไงชุดเหมือนกันเลย แต่อันนี้ไม่มีลูกตาแต่ผมมีปากครับ คุณไม่มีปาก เป็นโคล่า โอ้ ชุดโคล่าก็ได้อยู่นะทุกคน เป็นอะไรก็ไม่รู้แปลกๆ ก็ใส่ไปก่อนแล้วกัน <laughs> เย้มีผมข้างหลังด้วย <laughs> ผมที่โดนก่อทับ กำลังจะ spawn ต้นไม้ diamond มาทุกคน รอบนี้มีต้นไม้ diamond อีกแล้ว ไหน โอ้ เกิดตรงนี้เลยเหรอวะเนี่ย ผมไม่เคยขึ้นไปบนต้นไม้เลย อยากขึ้นไปเหมือนกันนะทุกคน มันจะมีอะไรบนต้นไม้ ขึ้นไม่ได้นะต้องพาอย่างเดียว แล้วเขาให้ขวดมาทำไมนี่ ผมมีเลื่อยแล้วอะ ต้นไม้ diamond ผ่าครับผม ผ่าคนเดียวใช้เวลานานอยู่นะเนี่ย พังแล้ว ไหน diamond ผม โอ้ มาแล้วกี่อันอะห้า diamond นะทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้า diamond ต้นไม้ต้นนึงได้ห้า diamond นะสำหรับต้นไม้เพชรเขาน่าจะมีต้นไม้เพชรในเกมบ้างนะ แบบมีโอกาสเจอแค่แค่บางจุดอะทุกคนเอามาใส่ในเกมนะ ตาหนึ่งเจอหนึ่งต้นอะไรอย่างเงี้ยถือว่าดีไปนะทุกคนจะได้ฟาร์มเกมเยอะขึ้น ต้นไม้เพชร โยโฮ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  โฮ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  โฮ โยโยโย โอ้แจกขวานเอ่อขวานเก่าแจกทำไมขวานเก่า เขาแจกขวานเก่าเราทุกคนแล้วก็มีขวานอันนี้ขวานแดงซึ่งแจกไว้แล้ว <laughs> แจกขวานโคตรเยอะแจกทำไมก็ไม่รู้ โอ้ขวานแอดมินมาแล้วทุกคนคนละอันเลยฮะ อยากได้ปืนแอดมินบ้างอะแจกขวานแอดมินบ่อยแล้วอะ โอ้มาแล้วฝน diamond มาตอนเกมอัปเดตเป๊ะๆเลยทุกคนรอบนี้ฝน diamond มาช้ามาก มาตอนเกมอัปเดตเลยครับโอ้โหใครทำเตียงเนี่ยเป็นที่นอนเลยฮะ น้องชายตกแต่งครับผม เป็นนักออกแบบละเฟอร์นิเจอร์ มาแล้ว diamond หนึ่งสองสามสี่ห้าแจกเท่าไหร่มะเนี่ย โอ้แจกถึงสิบไหมเนี่ยลองเก็บดูทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าเก้า diamond นี่ไงสิบ โอเคเหลืออีกสิบ มาแล้ว diamond รอบสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยน่าจะสิบ diamond นะทุกคนหมดนี่ หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปด เก้าสิบสี่ diamond ครบแล้วครับผมยี่สิบ gem เรียบร้อยอีเวนต์น่าจะมีแค่นี้ เป็นแอดมินรีวิวที่เงียบสุดแล้วผมตั้งแต่เล่นมารอบนี้ทุกคนยี่สิบ diamond ตามสัญญา โอเคครับผมเขารู้แล้วครับผมอ้าวเฮ้ยทุกคนเขาไม่แจก diamond อีกแล้ว แถม diamond ครับผมมีการแถม diamond ให้รอบนี้ อู้แจกเกินยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ diamond มีการแจกเพิ่มนิดนึง แล้วนี่อะไรวะเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนฝนเลยทุกคน มันเป็นฝนแต่มันสีแปลกๆผมอาจจะคิดไปเอง The Storm เฮ้ย พายุเหรอ สภาพอากาศพายุฟ้าผ่าอย่างบ่อยเลยแล้วฝนแรงมากทุกคนมองแทบไม่เห็นอะไรอะเอามาหยุดสักที เอาน้องชายมาทำให้พี่แหลกอีกแล้ว เพื่อพี่หนีอ่ะ ปั๊บนี่ใส่แต่ปีแล้ววิ่งหนีน้องชายครับผม วิ่งหนี เอฟ ซี อ่ะตามพี่ทันหรือเปล่าน้องอือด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 ือโอเคมาทุกคนมาดู cutscene อัปเดตกันครับผม มีหรือเปล่ารอบนี้ เอ่อ cutscene กดดูไม่ได้ครับผมเดี๋ยวออกเข้าใหม่ก่อนกดดูไม่ได้ทุกคน cutscene ไไม่เป็นไรเรามาดู คลาสใหม่กันก่อนอ้าวคลาสใหม่ผมก็กดไม่ได้เอ้าเป็นไรเนี่ยเอ้าเกมโอเคทุกคนเรามาดูอาชีพใหม่กันก่อนเลยมีอาชีพใหม่มากี่อัน อาชีพเดียวครับผมอาชีพแวมไพร์นั่นเองโอ้โหหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย มาทุกคนดูอาชีพแวมไพร์กันเริ่มต้นมาเขาให้ชุดแวมไพร์เรามาใส่นะ ซึ่งชุดทำอะไรได้เนี่ยน่าจะลด damage นิดนึงอะมั้งดูความสามารถของเขากันทุกคนที่เลเวลหนึ่งเขาจะดูดเลือดจากการโจมตีระยะใกล้ก็คือเราใช้พวกอาวุธอะไรก็ตามที่มันตีใกล้พวกมีดพวกอะไรทุกคนจะดูดเลือดอืม skill ปกติเลยผมตีแล้วดูดเลือดแล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้นในตอนกลางคืนนะ ส่วนเลเวลที่สองคือเราจะมองเห็นตอนกลางคืนได้ดีขึ้น เลเวลสามคือดูดเลือดเยอะขึ้นทุกคนจากการโจมตีระยะใกล้ก็ประมาณนี้อาชีพแวมไพร์สายดูดเลือดเลยครับผมความสามารถเขาก็ไม่ต่างจากอีก map หนึ่งเลยนะทุกคนที่เราเล่นกันบ่อยๆอยู่นะครับ คลาสแวมไพร์นะประมาณนี้ราคาโอ้หกร้อย gem เลยเหรอ ผมว่ามันก็ไม่ได้ดูเวอร์ขนาดนั้นนะต้องมาดูที่ดูดเลือดทุกคนว่าเขาดูดเลือดเยอะขนาดไหนนะถ้าดูดเยอะน่าจะโกงมาก ประมาณนี้ ส่วน cutscene ก็ ดูไม่ได้อะ week สามอดมาดูที่ฮาโลวีนดีกว่ามีอะไรบ้างทุกคน เปิดไป Open Shop เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อมี gem ให้แลกทุกคนผมแลกไปแล้วนะผมไม่ได้มารีวิวนะไอ gem เนี้ยมาแลกได้ใช้หนึ่งร้อย candy ต่อสิบ diamond แลกได้ทั้งหมดห้าครั้งก็ห้าสิบ diamond แล้วก็จะมีอันนี้ซื้อไปแล้วของใหม่ทุกคนเป็นเก้าอี้อันนี้ก็เป็นเก้าอี้อีกแล้วครับผมแล้วก็จะมีมือกระดูก นี่ก็จะเป็นรั้วกระดูก <laughs> นี่ก็เป็นกระดูกอีกแล้วต่อไปก็จะเป็นเอ้ยบาสเกตบอลเกมทุกคนเป็นเฟอร์นิเจอร์นะของใหม่ราคาแปดสิบ candy แล้วก็จะมี Happy Halloween เป็นของอยู่ใน reward นั่นเองนะเฟอร์นิเจอร์ราคาสองร้อย gem เป็นเจ้าตัวฟักทอง skin ใหม่ Zombie Bear skin พี่หมี แล้วจะมีไฟใหม่มาทุกคน Halloween Carnival Flame ก็คือ เมื่อเราใช้ไฟนี้เราจะการันตีเจออีเวนต์ฮาโลวีนแน่นอนทุกคนเทศกาลฮาโลวีนในเกมมันใช้ได้แค่ในช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะไฟอันนี้ ก็คือมันเป็นอีเวนต์ใหม่ที่มาในอัปเดตนี้ทุกคนเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนะจะเพิ่มมาใน เอ่อใน map นั่นแหละคล้ายๆพวกอีเวนต์เอเลี่ยนพวกนี้แหละมั้งทุกคนคล้ายๆพวกนี้แหละแต่เป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนะซึ่งผมจะซื้อไปเลยเดี๋ยวมาใช้ให้ดูทุกคนซื้อไปเลยยี่สิบ กดใช้ไฟนี้เลยครับผมไฟฮาโลวีน แล้วก็มี quest ใหม่ไหม ไม่มี quest ใหม่นะทุกคน เหมือนเดิมหมดแล้วผมโดนอะไรไหมเนี่ย เออผมโดนดีดออกมาจากห้อง ผมเห็นพระจันทร์ครับผม ทำไม map Roblox ทุกที่ต้องมีพระจันทร์อยู่ใน map cutscene ผมก็ดูไม่ได้ดีโอเคทุกคนเราไปดูของใหม่ในเกมมันดีกว่าอาชีพค่อยมารีวิวแล้วกันนะมันก็ดูไม่มีอะไรดูดเลือดอย่างเดียวเข้ามาแล้วมีโอ้นี่มันถ่านครับผม การันตีเจออีเวนต์ฮาโลวีนอัพแคมป์ก่อนแล้วกันนะทุกคน ยังไงทุกคนเจอละเทศกาลฮาโลวีน ใช่ใช่ใช่เทศกาลฮาโลวีนน้องชาย reset เกมเราเล่นเอ้ยเราเล่นเกมได้ใช่ไหมต้องเอาอะไรมาใส่อ่ะ <laughs> ผมต้องหาเหรียญอะไรมาใส่มั้งทุกคนมาเล่นเกมตรงนี้ เป็นเกมยิงเป้านะตรงนี้อ๋อน่าจะเปิดวันที่สามไหมทุกคนอ่าน้องชายเล่นได้ละ ต้องให้อะไรไปหยอดอ่ะ อ๋อปืนไปเล่นเกมทุกคน กระสุนกำจัดด้วยมี damage ไหมเนี่ยของฟรีเลยเนี่ยลองยิงดู โคตร <laughs> damage ทุกคนเห็น damage ปะเออโอ้โห damage บาเป็นตด ยิงไม่เข้าเลยครับผม อันนี้ต้องใช้ตั๋วสามใบนะ ต้องรอวันที่สามก่อนมั้งทุกคน จะเปิดในอีกสองวันก็รอ day สามทุกคนการันตีเจออีเวนต์นะเราซื้อมาละรออีกสองวันมาดูกันว่ามันจะพาเราไปที่ไหนน่าจะเป็นเขาวงกตของเจ้ากวางอีเวนต์ฮาโลวีนบ้านผีสิงหรือเปล่าทุกคน ค่อยไปดูกัน ผมว่าไอ้ตั๋วน่าจะหาจากตรงนี้ละมั้งทุกคน เนี่ยตั๋ว น่าจะตามตัวนะ ให้เราเล่นสามเกมตรงนี้ใช่ไหมหนึ่งสองสามคนเราก็จะได้ตั๋วมา แล้วก็ไปเปิด เพราะฉะนั้นหาทานก่อน มาทุกคนใกล้ละ รอเลยดีกว่ามา เรามารอเล่นเกมกันดีกว่า พรุ่งนี้เช้าเทศกาลจะเปิดให้เล่นนะผมถือปืนรอแล้ว ตรงนี้ต้องใช้เหรียญไหมเนี่ยไม่ต้องไม่น่ามันเราไม่น่าต้องใช้เหรียญอะไรนะทุกคนใช่ไหมอันนี้ไม่มั่นใจนะเขาอาจจะเปิดให้เราเล่นฟรีเลยก็มั้ง เลยก็มั้งนะอันนี้คือ reset เกมรอดูทุกคน ถ้ามันมีตั๋วให้หาก็ต้องไปหานะ แต่ถ้าไม่มีผมไม่ผมว่ามันน่าจะเป็นการแบบเราเล่นชนะใช่ไหมตั๋วน่าจะออกมา แล้วก็ให้เรามาใส่ตรงนี้ แล้วก็ค่อยเข้าไปครับผมสามเกมไม่รู้ว่าในนี้จะมีอะไรเหมือนเขาวงกตเลยนะ ผมเล่นเกมยิงเป้าก่อนเลยอันแรก โอ้ยเฮ้ยกวางมาสวัสดีกวางเล่นเกมด้วยเหรอ มันบอกว่า เปิดแล้วทุกคน นี่ไง ยิงเป้า โอ้โห ผมคมอ่ะ ผมคม ผมคม ได้แล้วผม candy แล้วก็ตั๋วหนึ่งใบ เก็บไว้ทุกคนนี่ได้มาแล้วตั๋วหนึ่งอัน ต่อไปเกมโยนห่วง น้องชายเกรียนมาก <laughs> ใครเล่นโยนอย่างนั้นเลยอะนะ ได้แล้วผมสองใบแล้วคนตั๋ว เหลืออีกเกมหนึ่งโอ้เกมโยนห่วง โอ้ยากอยู่นะเนี่ยโยนห่วงทุกคน ได้แล้วหนึ่งได้แล้วสอง สามสวย น้องชายหยอดให้ก่อนซะแล้ว โอ้โห น้องชายรีบหยอดไปไหนเนี่ยปาเข้าไปกันทุกคน พี่ไปแล้วนะน้อง กด E โอ้ cutscene เข้าถ้ำครับผมทุกคน <laughs> โอ้ my god อะไรเนี่ย เฮ้อมีเจ้า เอ่อ เจ้าตัวฮาโลวีนนี่นอนซมอยู่ตรงนี้มันจะเป็นเขาวงกตอ่ะทุกคนอู้ตามทาง อุ๊ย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 มีครับผม มี เออ เราเดินไปก่อนทุกคน เดินมั่วๆไปก่อน ผมแยกทางกับน้องชายเนี่ย เป็นเขาวงกตอ่ะ ผมว่าเราต้องเป็นเขาวงกตเราต้องหาทางออกสินะ ระวังเจ้ากวางไว้ นี่คนมีป้ายมีป้าย ผมมาถูกทางเฉย เรามาถูกทางน้อง ตามป้ายไป เชื่อป้ายได้ไหมเนี่ย เอ้ย มีเจ้าแพะ อู้ ระวังไว้นะ <laughs> เดี๋ยวดูด้านหลังก่อน ผมควรไปด้านนี้ใช่ไหม ผม ไม่ใช่อย่าตามพี่มาพี่พาไปมั่วอ้าวแล้วมีลูกศรบอกเฉยทุกคน ตามลูกศรไปครับปึ๊บโอ้ยเอโบมา ไม่สนอะข้ามหนี โอ้ พี่หมี ว่าไง ไปทางนี้มิเจ้านก เราจะไม่นอกลู่นอกทาง pumpkin ตรงนี้กินได้ไหมเนี่ย เฮ้ยกินได้ โอ้โห มีอาหารที่กินแบบนี้อร่อยเลย ไปครับผม ไปตรงนี้ต่อ เออ ตรงนี้ต่อ มันก็มีลูกศรบอกนี่ทุกคน มาถึงแล้ว อู้ มีหีบให้เปิด Open Chest ก่อนเลย ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะทุกคน หีบพิเศษ น่าจะเปิดได้หลายคนละมั้ง เปิดมา เออมีมีคนได้เคียวแฮะ ผมได้แบ็กแมนมาทุกคน น้องชายได้เคียว อ๋อ นี่มีดแวมไพร์ป่ะทุกคน เป็นดาวกระจายแวมไพร์นะ ใช้ดูดเลือดได้ น้องชายได้เคียวมาครับผม นี่จะเป็นทางออก โอเค ผมอยากดูเขาวงกตอีกอ่ะ ขอดูก่อนแล้วกันเขาวงกตมีอะไรไหม ขอดูอีกครับผม เขาวงกตยังมีอะไรอีกเปล่าอ่ะ ต้องดูก่อนทุกคน ขอดูก่อน สำรวจเขาวงกต คือมันก็มีลูกศรบอกนะทุกคน เราไม่ต้องหลงหรอก ไม่ต้องกลัวหลง โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรนะคนเขาวงกต รอดูซิมีความลับอะไรหรือเปล่า ผมวิ่งไปเรื่อยๆละ ทุกๆทุกทางเลยแล้วกัน อุ้ย มีชุดให้เปลี่ยนด้วยตรงนี้ทุกคน มีตู้ให้เปลี่ยน มีตู้ให้เปลี่ยนนะผมตรงนี้ เฮ้ย มีหีบ โอ้ มีหีบให้เปิด หีบนี้จะมีอะไรทุกคน ผมสำรวจเขาวงกตก่อน โอ้ ได้เป็น candy มาฮะ แล้วก็ลูกอม พี่ได้แบ็กแมนมาเนี่ย เออ พี่ได้นี่น้องชาย แบ็กวิง พี่มีแบ็กวิง ไงพี่ได้แบ็กวิงมา <laughs> แบ็กวิงที่สามารถดูดเลือดได้ ตรงนี้มีกล่องหนึ่งที่แล้ว มีตรงอื่นอีกไหมอะ เฮ้ย มีบ้านฮาโลวีนให้เคาะด้วยทุกคน เออ เคาะเคาะ อ้าวแวมไพร์ Trick or treat เจอคุณแวมไพร์ครับผม โอ้ มีอีเวนต์ขึ้นมาด้วยทุกคน ต้องขอให้ครบห้าหลัง มี achievement ด้วยอะ หีบในเขาวงกตสามารถเปิดหา candy ได้ทุกคน อ๋อ ฝั่งนี้ทางเริ่ม ทางเริ่ม โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยวขวาบ้างรอบนี้ เฮ้ย หีบอีกแล้วทุกคน ผมได้อะไรมา ได้ potion ไปไหนครับผม น้องชายจะไปไหนอีก มันซับซ้อน ซ่อนเงื่อนมาก เราวนกลับมาที่เดิมแล้วน้อง <laughs> น้องชายหลง หลงทางละ โอเค ช่างมันแล้วกัน ในเมื่อเราหลงแล้ว แล้วก็ไปเลยดีกว่า ไปทางใหม่แล้วกัน เราต้องหาบ้านให้ครบอีกอะ หรือบอกนะว่าเราต้องเข้ามาห้ารอบเปล่าทุกคน ขอซ้ำไม่ได้ให้หลังนี้ ขอไปแล้ว เฮ้ย นี่ไงทุกคน มีทางลับ อ้าว จำไว้ตรงกล่องนี้มีทางลับเข้าทุกคน นี่ทุกคน ตรงนี้มันมีแสง ทางลับครับผม ไปไหนไม่รู้ ผมเข้ามาแล้ว ที่ไหนวะเนี่ย โหล อุ้ย โล่งมาก เฮ้ย ผมอยู่นอก map วะเนี่ยทุกคน ผมอยู่นอกค่าย โอ้ my god ผมอยู่ข้างนอกครับผม นี่ทางเข้าปะเนี่ย ไม่มี ตรงนี้เข้าได้ปะ ไม่ได้ทุกคน เริ่มหิวแล้วเนี่ย ผมอาจจะตุยตายก่อน โอ้ เป็นทางลับที่สามารถออกมาได้ แค่นี้หรือ กิน candy เพิ่ม speed ก่อนกลับไปดีกว่าทุกคน ทางลับที่ทำไว้ทำไมก็ไม่รู้นะ เออ ออกมาเฉยๆทุกคนไม่มีอะไรเลย นี่เป็น Easter egg เกมเปล่าเนี่ย <laughs> Easter egg เกม มันจะรูแถวนี้ นี่ไงแถวนี้แหละ นี่กลับมาดีกว่า ผมว่าต้องมีทางลับอีกอะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย แต่ข้างนอกก็ไม่มีอะไรนะคนเราไปดูมาแล้วเนาะ โล่งๆเลย โอ้ยเจอหีบแล้วทุกคน เดินมั่วๆก็เจอหีบแล้ว เปิดหีบครับผม ฟาร์ม candy โอ้ได้ candy apple มากินทุกคน ดีอยู่นะครับ candy apple แคมป์ไฟที่บ้านกำลังจะดับ เรามัวแต่สำรวจ dungeon เออ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วไหมทุกคน เนาะ หลังจากผมวิ่งมาขนาดนี้ ก็ไม่เห็นจะเจออะไรแล้วนะ โอ้เจอกล่องอีกแล้ว แต่ว่ามีเจ้ากวาง เฮ้ยสุสานทุกคน เจอสุสาน สุสานมีของลับไหมเนี่ย ไม่มีอะไรนะตรงนี้ ดูเลือดหน่อย เดี๋ยวมาดูดเลือดหรือหักเลือดเราไหมเนี่ยทุกคน เลือดผมจะไม่เหลือแล้วเนี่ย กวางเป็นไรอะทุกคน กวางติดสตันครับผม กวางติดสตันครับผมทุกคน <laughs> กวางสตันนะ เจ้ากวางติดสตัน โอ้ยโบมา หน่อยดีกว่า เออ เปิดหีบก่อนไป โอ้ ได้ candy เพียบเลย ได้ poison มา กวางหายไปแล้วผม กวาง stun ผมว่าน่าจะหมดแล้วไหมทุกคนเนาะ น่าจะมีแค่นี้แหละ เหลืออีก quest หนึ่งที่ผมไปสังเกตเห็นนะทุกคนก็คือการเคาะบ้านให้มันครบ อันนี้ยังงงอยู่ว่าต้องเคาะไงให้มันครบ ผมบอกเลยแล้วกัน ผมเหลือ คือเราเข้ามาได้ตลอดนะทุกคนตรงนี้ เออ เหมือนเข้ามาได้ตลอดเลยฮะ ดีดีดี poison อ่ะฮือไม่มีผลอะไรกับศัตรูเลยต้องปาใส่ตัวเอง ติดอะไรเนี่ย โอ้ speed reduction ใช้แบ็กแมนดูดเลือดได้ปะอ๋อ ต้องให้นี่มันเต็มทุกคนเลือดเราถึงจะเด้ง ต้องให้หลอดตรงนี้มันเต็มก่อนถึงจะดูดเลือดได้ โอเคก็ตีไปจนกว่าหลอดจะเต็มอ่ะทุกคน <laughs> ต้องให้หลอดสีแดงตรงนี้เต็มไหมถึงจะดูดเลือด อีกรอบนึง อุ้ย มันกระเด็นไปโดนตัวอื่นด้วยทุกคน สะท้อนไปโดน enemy อีกตัวแล้วก็เด้งเลือดให้เรา อู้ใช้ได้ ดากจานี่โกงอยู่นะเนี่ย <laughs> แบ็ควิงของแบ็กแมน โอเคครับผมท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตรอบนี้ ผมพยายามจะเข้าไปใน dungeon อีกรอบหนึ่งนะทุกคน คือเข้าไปในเขาวงกตอะแต่มันเข้าไม่ได้ทุกคนน่าจะเป็นบั๊กที่เขาต้องกำลังแก้ตอนนี้นะ คือเข้าไปแล้วมันจอดำทุกคนเข้าไปแล้วมันมืดสนิทเลยนะ ไม่สามารถเข้าไปได้ในตอนนี้เหมือนจะบั๊กอยู่ แต่คิดว่าถ้าพรุ่งนี้เช้ามาเขาน่าจะแก้ได้แหละทุกคน ก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตรอบนี้เดี๋ยวอาชีพแวมไพร์ผมมารีวิวคลิปต่อไปแล้วกันนะทุกคน คลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนรีวิวอีเวนต์ก่อนแล้วกัน โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วผม bye ฝากติดตามกดไลค์ก็อย่าลืมกดกริ่งพลาดคลิปใหม่กันด้วย เจอกันใหม่ครับผมไปแล้ว